สวัสดีค่ะ มาเจอกับ Jibb ใน Trade กับ Jibb นะคะ ติดตามวิเคราะห์ทิศทางของราคาทองคำกันต่อเนื่องเลยจากเมื่อเช้านะคะ มาเจอกันยามค่ำคืนนะคะ แล้วก็มาดูว่า 3300.79 ทำงานเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เอาอยู่ด้วย นะคะ แอบมีแฉลบแฉลบนะ <laughs> แอบเสียวนะคะ ตอนราคาแบบมีแฉลบก็แฉลบลงไปแตะเส้น มีเดียมกลางของ Bollinger Band นะคะ แล้วก็มีการกลับขึ้นมายืนเหนือ 3,300.79 ใน Time Frame Day นะคะ เพราะฉะนั้นก็ ยังสามารถคงขึ้นได้นะคะ แล้วก็ทิศทางของทองคำเนี่ยนะคะ ก็คงไม่มีอะไรมากนะคะ มาติดตามต่อเนื่องจากเมื่อเช้าที่เราไลฟ์ไปนะคะว่า น้องเนี่ยมาเป็น pattern ขาขึ้น อยู่ทรงนะคะ ทรงยก high นะคะ ยก high แต่เนื่องจากว่าถ้าเราดูทรง Bollinger Band น่ะ ก็มีการออกข้างแหละนะคะ มีการออกข้างนะคะ ก็ เพราะฉะนั้นนะก็อาจจะแบบเล่นสั้นแต่โดยเป้าหมายนะคะ ถือหน้า buy เนี่ยค่อนข้างจะได้เปรียบเลยนะคะ แล้วก็เป้าหมายของเขาเนี่ยจากสวิงชุดนี้นะคะ สามารถเดินทางได้ถึง 3,500 นะคะ นิดๆนะคะ สวัสดีค่ะ คุณแบทนะคะ เจอกันทุกเช้าและก็ตอนเย็นนะคะ โอเคนะคะ ในช่วงตอนนี้นะคะ ก็จริงๆแล้วข่าวยังไม่ได้มีแบบอะไรที่แบบมีมาเปิดเซอร์ไพรส์นะคะ ก็เลยทำให้ทองเนี่ยยังขึ้นๆลงๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของนโยบายดอกเบี้ยหรืออะไรเงี้ย ตอนนี้เรียกได้ว่าไม่ได้มี ข่าวอะไรแบบตื่นเต้นนะคะ ที่แบบจะทำให้ราคาทองคำแบบขึ้นไปพรวด เพราะฉะนั้นณตอนนี้นะคะ ราคาทองคำอะเราเดินทางกันไปด้วยทางเทคนิคล้วนๆเลยนะคะ เดินทางด้วยแบบเทคนิคนะคะ แต่ถามว่าเรื่องของนโยบาย ดอกเบี้ยนะคะ ที่มีผลกับ กับน้องทองคำนะคะ ก็ ต้องบอกว่าวันนี้ราคาทองคำมีการขึ้นมาจากการอ่อนตัวของดอลลาร์เรียกได้ว่าอ่อนหนักมากนะคะ ถ้าดู sentiment ตลาดนะคะ จริงๆในระบบ Magic FX Signal เนี่ยจะมีความแข็งอ่อนของค่าเงินโชว์อยู่นะคะ เรียกได้ว่าต่ำนะคะ ต่ำมากๆนะคะ ความอ่อนของดอลลาร์ในช่วงเช้าเนี่ย ต่ำกว่า 1 นะคะ อยู่ที่ประมาณ 0.4 จุดก็เลยแบบมีแรงที่จะฟื้นขึ้นมานะคะ อันเนื่องจากตอนนี้นะคะ ก็จะมีเรื่องของทรัมป์เนี่ยไล่บี้พาเวลนะคะ ความให้พยายาม หั่นหรือว่าลดดอกเบี้ยนะคะ ก็ต้องบอกว่าเป็น ไม้เบื่อไม้เมานะคะ กับทรัมป์กับพาเวลนะคะ คือ ที่มองว่าจริงๆแล้วถ้าเกิดเขาพูดจากันดีๆอ่ะเขาก็อาจจะยอมลดดอกเบี้ยกันไปตั้งนานแล้วนะคะ แต่ด้วยโดนัลด์ทรัมป์ใช้วิธีการแบบท่าทางในการข่มขู่ออกคำสั่งนะคะ มันก็เลยทำให้แบบว่า ก็ยังไม่ได้รีบร้อนที่จะต้องแบบ ลดดอกเบี้ยอะไรนะคะ แต่ว่าด้วยความที่มีการบี้มากๆนะคะ แล้วก็เกิดแบบผลบังคับที่จะต้องลดดอกเบี้ยจริงๆนะคะ อันนั้นแหละจะได้เห็นราคาทองคำมีการวิ่งกลับขึ้นไปนะคะ อย่างรุนแรงกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ นี่คือส่วนของดอกเบี้ยนะคะ เพราะฉะนั้นเช้าวันนี้นะคะ ก็เลยทำเห็นว่า ผลจากการที่ดูเหมือนโดนัลด์ทรัมป์มีปฏิกิริยาในการไล่บี้ดอกเบี้ยกับพาเวลเนี่ยเลยทำให้ทองคำในช่วงเช้าวันนี้มีการฟื้นมาแล้วเรียกได้ว่าดอลลาร์นี่มีการอ่อนค่อนข้างหนักอย่างเห็นได้ชัดเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็คงจะต้องมารอติดตามว่าดอกเบี้ยจะมีการหั่นกันได้จริงไหมนะคะ จากที่มีการขึ้นมาเป็นเวลานานนะคะ เพื่อเป็นการยับยั้งแล้วก็ลดของ ตัวเลขเงินเฟ้อนะคะ ทีนี้ตัวเลขเงินเฟ้อเนี่ยก็ต้องบอกว่าเงินเฟ้อนะคะ พยายามจะใช้การขึ้นดอกเบี้ยในการคุมเงินเฟ้ออยู่นะคะ แต่ที่ผ่านมาเนี่ยโดนัลด์ทรัมป์มีการปรับเพิ่มขึ้นของภาษีนะคะ แล้วก็เลยทำให้เอ๊ะเหมือนเงินเฟ้อจะไม่อยู่ แต่สุดท้ายศาลสั่งให้ยกเลิก นะคะ ไอ้ที่เพิ่งขึ้นภาษีศาลสั่งให้ยกเลิกทั้งหมดก็ อ่ะ มันก็เลยมีทีท่าว่า เอ๊ะ หรือว่าเงินเฟ้อเนี่ยสามารถคุมอยู่ แล้วก็อาจจะสามารถปรับลดดอกเบี้ยได้ก็ได้ หลังจากที่เงินเฟ้อสามารถคุมอยู่นั่นเองนะคะ โอเคนะคะ ส่วนสำหรับสงครามรัสเซียยูเครนตอนนี้ไม่มีอะไรคืบหน้านะคะ ก็ยังมีการรบกันอยู่อย่างต่อเนื่องนะคะ แล้วก็ยังไม่ได้มีการทีท่าในการที่จะกลับมาเจรจานะคะ เพราะฉะนั้นไม่มีข่าวเกี่ยวกับด้าน นอกตารางในช่วงเวลานี้นะคะ ช่วงเวลานี้เป็นถือว่าเราติดตาม follow ในเรื่องของดอลลาร์ล้วนๆเลยนะคะอ่ะเพราะฉะนั้นเทคนิคค่อนข้างจะใช้ได้แล้วก็เป็นไปได้ผลนะคะ เพราะฉะนั้นเราลุ้นกับทิศทางราคาทองคำไปที่ 3501 จุดนิดๆ <laughs> นะคะ 3501 จุดนิดๆแถวๆนี้นะคะ ก็น่าจะเป็นตัวที่ทำให้ราคาทองคำไปถึงนะคะ แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยน่าจะอยู่ในการออกด้านข้างเป็นไซด์เวย์ออกด้านข้างนะคะ แล้วก็เดี๋ยวมาปรับตัวอีกทีนึงว่าหลังจากที่ไป 3,500 นะแล้วนะคะ น้องจะเปลี่ยนไปในทิศทางหรือรูปแบบไหนนั่นเองนะคะ ในณตอนนี้นะคะที่เล่นได้นะคะก็วันนี้เรียกได้ว่าเป็น ช่วงวันที่เทรดด้วยระบบ Magic ที่สนุกมากๆนะคะก็คือเราเทรดตามสัญญาณ Follow หน้า Buy นะคะด้วย Time Frame M1 นะคะ Time Frame M1 เนี่ยสนุกเลยนะคะ ก็ เหมือนเดิมนะคะคือเราเล่นตามสัญญาณM15 นะคะ M15 มีสัญญาณ Buy นะคะแล้วก็ Buy ที่ M1 นะคะไล่ Buy ที่ M1 เลยนะคะมีสัญญาณ Sell ก็ Sell ที่ M1 นะคะก็ วันนี้เล่นทำกำไรได้แบบหลายรอบเลยแล้วก็มันมากนะคะเพราะฉะนั้นใครที่สนใจอยากได้ระบบ Magic FX Signal ชุดนี้นะคะก็สามารถขอทดลองได้นะคะขอทราบเงื่อนไขกับทีมงานได้เลยนะคะที่ LINE Official Trader Jibb นะคะเราให้ทดลองใช้ฟรี30วันเลย ให้ใช้ฟรี30วันเลยนะคะเซอร์ไพรส์มากนะคะล่าสุดทีมงานที่ใช้ไปนะคะใช้เวลา2สัปดาห์ถอนทุนออกไปแล้วนะคะ บอกว่ายังไม่ได้จ่ายแบบค่าต่ออายุเลยนะคะก็ดีใจด้วยนะคะเพราะเราไม่ได้อยากได้ค่าต่ออายุจากเราเราอยากได้ค่าต่ออายุจากตลาดนะคะก็เอาเงินจากกำไรแบ่งกำไรมาให้โค้ชนะคะเป็นค่าดูแลระบบ <chuckles> เป็นค่าพัฒนาระบบนะคะสัญญาณนะคะจริงๆตัวนี้นะคะก็เป็นสัญญาณที่ค่อนข้างแม่นยำพอสมควรเลยนะคะก็แต่สุดท้ายเนี่ยต่อให้แม่นยำแค่ไหนมันจะมีการขยับบ้างเล็กน้อยนะคะเพราะฉะนั้นก็ เทรดด้วยความระมัดระวังกันนิดหนึ่งนะคะก็อย่า overtrade มากเกินไปนะคะส่วนใครที่ เขาเรียกว่าอะไรกำไร ถอนกำไรไปแล้วนะคะหรือถอนทุนออกไปแล้วเหลือแต่กำไรก็อาจจะซิ่งได้นะคะไม่มีปัญหาเลยนะคะแล้วเพราะว่าเวลาของเรามีค่าควรจะใช้ในการทำกำไรให้ได้มากที่สุด ถูกไหมนะคะ ราคาทองคำณตอนนี้มีการปรับตัวลงมานะคะจะเกิดสัญญาณ buy ไหมนะคะ เกิดสัญญาณ buy ไหม ขอไม้ test หนึ่งรอบนะคะ ไม้ test อีกแล้วนะคะ <chuckles> ค่ะแล้วค่ะเล่น M50 เนี่ย TL เอ๊ยโทษทีค่ะเล่น Time Frame M1 เนี่ย Trailing Stop นี่แค่50นะคะ50ก็ให้เริ่มกันทุนได้เลยนะคะ ชนนะคะเดี๋ยวรอมันมา แถวข้างล่างอีกครั้งหนึ่งแล้วเรากดเพิ่มนะคะ จะลงมาให้อีกไหมเอ่ย ถ้าลงมาไม่ลงมาแล้วนะคะก็นั่นแหละนะคะปรับตัวเป็นขาขึ้นนะคะแล้วก็รอ follow ตามเส้น Shadow เอานะคะ วันนี้ก็เล่นไปแบบด้วย M1 แบบเนี้ยนะคะเก็บมากเก็บน้อยแล้วแต่จังหวะนะคะเก็บมากเก็บน้อยแล้วแต่จังหวะเลย มีจังหวะแบบเก็บได้เยอะมากก็มีนะคะ มีจังหวะเก็บน้อยก็มีนะคะ ก็ใครที่สนใจอยากได้ระบบเนี่ยเป็นมันคิดเอามาให้ได้แบบง่ายง่ายมากนะคะ จะทำให้หลายคนนะคะรู้สึกแบบอุ๊ยฉันอยากจะเปิดคอมแล้วไม่ไหวแล้วนะคะมันทำให้รู้สึกว่าการทำเงินเนี่ยมันเป็นเรื่องง่ายขึ้นนะคะ จริงๆเรื่องของระบบเนี่ยนะคะมันง่ายอยู่แล้วแหละนะคะส่วนที่เหลือเนี่ย เป็นเรื่องของจิตใจนะคะเป็นเรื่องของการอดทนรอสัญญาณอะไรอย่างเงี้ย คือจิ๊บอะจะเทรดแค่ตามที่เรา backtest แบบเรา backtest เรา backtest คือมีสัญญาณกด buy มีสัญญาณกด sell เวลาเรา backtest เพราะฉะนั้น คือเมื่อชน trailing ก็คือพอ แค่นั้นเลยแล้วก็รอสัญญาณคือไม่ต้องรอแบบว่าเออมันไปแล้วเรากลัวเสียโอกาสไม่อะจิ๊บก็รอสัญญาณอย่างเดียว นะคะ เทรดให้คือจริงๆแล้วมันควรจะเป็นแบบนั้นแหละนะคะไม่ว่าเราจะใช้กลยุทธ์อะไรก็ตามคือ ควรรอให้มันเกิดสัญญาณ นะคะควรจะเข้าจุดราคาที่ได้เปรียบไม่ว่าเราจะเทรดด้วยตามระบบหรือเทรดด้วย Technical ของเรานะคะ ว่าเอออันไหนคือจุดที่ควรเป็นจุดที่ได้เปรียบ หรือเราเทรดตาม run trend ระยะยาวอย่างเงี้ยนะคะ run trend ระยะยาวเรามาดูใน Time Frame Day เราก็จะเห็นว่า จุดไหนคือจุดที่ได้เปรียบนะคะก็คือจุดเส้น Shadow มีกี่จุดอะไรประมาณนี้นะคะ ทีนี้เรื่องของการจะเล่นใน Time Frame ไหนเนี่ยนะคะ ดูที่พอร์ตของเรา ถามว่า run trend ได้ไหมจริงๆได้หมดจะเล่นแบบไหนมันได้หมดอยู่ที่พอร์ตจิ๊บให้อย่างงี้แล้วกันว่าถ้าคุณเป็นคนพอร์ตเล็กๆพอร์ต200เหรียญขั้นต่ำที่จิ๊บเนี่ยตั้งเงื่อนไขเนี่ย Time Frame เล็กๆเหมาะกับ ชะนีอย่างพวกเรา <chuckles> เหมาะกับคนที่พอร์ตเล็กๆนะคะส่วนคนที่แบบอยากจะ run trend น่ะ ควรจะต้องพอร์ตใหญ่พอร์ตกว้าง นะคะ อย่าง <tsk> อะจิ๊บยกตัวอย่าง แล้ว ความกว้างระหว่างเส้น Shadow ระหว่างเส้นบนกับเส้นล่างจิ๊บยกตัวอย่างถ้าเป็น Time Frame M1 ห่างกันเท่าไร119ใช่ไหมคะ Time Frame M15 ความกว้างห่างกันเท่าไร255 Time Frame S1 นะ แล้วถ้า Time Frame S1 ล่ะ ความกว้างห่างกันเท่าไร ห่างกัน800แล้วถ้า Time Frame Day ล่ะนะคะ ระหว่างเส้น Shadow บนล่างห่างกันเท่าไรห่างกัน 7,000 เพราะฉะนั้นคำตอบคือถ้าเราจะเล่น Time Frame อะไรเนี่ย เล่นตามขนาดพอร์ตค่ะ <chuckles> ถ้าเราพอร์ตเล็กนะคะ ก็ควรเล่น time frame เล็กๆนะคะ ควรเล่น time frame น้อยๆนะคะ แต่ถ้าเกิดแบบเราพอร์ตกว้างเนี่ยอยากจะ run trend จิ๊บไม่ว่าเลยนะคะ แต่ถ้าพอร์ตเราเล็กนะคะ ก็ เหมาะกับ time frame น้อยๆ time frame เล็กๆ น่ารักๆนะคะ เก็บกำไรสั้นๆ เก็บกำไรสั้นๆ แต่เก็บกำไรเรื่อยๆ ก็ พอร์ตโตได้เหมือนกัน แล้ว หลังๆมาเนี่ยมีคนบอกว่าบางคนบอกว่าชอบ EA อะไรอย่างเงี้ย จิ๊บก็เมื่อก่อนก็ชอบ EA นะคะ แต่พอ เรา test EA บางทีมันต้อง test ให้ผ่านทุกสภาวะ มันก็ต้องแบบเพื่อให้ผ่านทุกสภาวะ มันก็เลยจำเป็นต้อง หลอตเท่านี้ถึงจะผ่านทุกสภาวะอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่พอเราใช้ระบบเทรดมืออะมันคุมได้ด้วยตัวเอง คือมันคุมดู time frame นี้ประกอบ time frame นี้คือ ความละเอียดในการเข้าสัญญาณมันทำได้ดีมากกว่าใน time frame ใน EA เพราะฉะนั้นน่ะที่มาดูประเมินผลประกอบการ ต่อให้แบบ เล่นแบบ safe ๆเลย ก็วันกำไรวันละ 5% มากกว่า 5% ต่อวัน 10 วันก็ 50% แล้วอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เพราะฉะนั้นก็ เลยมองว่าเฮ้ยถ้าใครบอกว่าฉันชอบ เทรดแบบชอบ EA อะไรอย่างเงี้ยลองเปิดใจเป็นตัวนี้ดูนะคะกดทันไหม Buy นะคะ ลองเปิดใจ ใช้ เทรดมือตามระบบที่ ตามระบบคือมีเวลาช่วงไหนก็เทรดช่วงนั้น นะคะ มีเวลา 1 ทุ่ม 1 ทุ่มเข้าตลาดเอ๊ยเข้ามาทำงาน <chuckles> เข้ากะ <chuckles> นึกออกไหมคุณทำงานตอนกลางวันตอนกลางคืนเอาคุณกลับมาคุณก็เข้ากะ คุยกับแฟนไปก็ได้คุยกับใครไปก็ได้มองตาก็มองจอคอมไปอะไรอย่างเงี้ยนะ หรือคุณจะดู Netflix ไป นะคะตาก็มองจอคอมกลับไปด้วยอะไรมีสัญญาณ buy ก็กดอะไรอย่างเงี้ยนะ ทำแบบเนี้ยประมาณสัก3ชั่วโมงก็ได้ต่อวัน คิดว่ามีนะ 5% 10% นะคะ แบบเทรดแบบ ขำๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เพราะฉะนั้นก็ใครสนใจอยากได้ระบบนะคะก็สามารถรับระบบขอทดลองใช้ฟรีกับทีมงานได้เลยนะคะ คือมีหน้าที่กดอย่างเดียวไอ้เรื่องปิดกำไรให้เป็นหน้าที่ของ Trailing Stop เดี๋ยวมันลากตัวกันทุนไปเรื่อยๆถ้ามันลากยาวๆทีเดียวมันก็ไปได้เยอะนะคะแต่ช่วงที่มันตลาด Sideway ก็อาจจะมีแบบอุ๊ยเดี๋ยวก็ลงมาเตะลงมาเตะอะไรอย่างเงี้ยนะคะ <chuckles> อะ ถ้าอยากจะปิดเองก็กด Close All นะคะ แต่ถ้าอยากจะลุ้นก็ปล่อยให้มันล่าเห็นไหม เรื่องปิดกำไรเป็นหน้าที่ของมันจบแล้วนะคะในช่วงที่จิ๊บพูดคุยกับเพื่อนๆก็กดออเดอร์ให้เห็นนะคะว่าเออมันก็ทำงานแบบนี้แหละ เนาะนะคะไม่ยากไม่ยากมือใหม่แบบ มือใหม่ทำกำไรได้อย่างเฟี้ยวอะ <chuckles> สวัสดีค่ะคุณเอกวัฒน์นะคะ บอกเลยว่ามือใหม่เนี่ยทำกำไรได้อย่างเฟี้ยว ทำกำไรได้แบบว่าโอ้โฮ ทำไมมันเก่งจังวะอะไรอย่างเงี้ย <chuckles> แบบนี้เลยนะคะแต่ก็เป็นความภาคภูมิใจว่าเออแปลว่าของเราเนี่ยมันใช้ได้ผลจริงๆนะคะ อะนะคะไปลองรับระบบไปฝึกนะคะ รับระบบไปแล้วนะคะดูวิดีโอคลิปวิดีโอทั้งหมดที่จิ๊บทำเอาไว้ให้นะคะศึกษาทำความเข้าใจ นะคะก็เนี่ยแบบนี้เลยนะคะเข้าสัญญาณก็กด buy คือถ้ามันไปแล้วก็ไม่เป็นไรก็ไม่ต้องตามนะคะรอสัญญาณใหม่ แบบนี้นะคะ มีห้องเรียนฟรีให้สามารถเรียนอยู่เรียนฟรีได้ตลอดเลยแล้วก็สามารถปรึกษาพูดคุยกับทีมงานได้เลยนะคะเวลาติดปัญหาอะไรไม่ได้ปล่อยให้คุณนั่งเทรดเหงาๆอยู่คนเดียวอย่างแน่นอนนะคะก็ประมาณนี้นะใครสนใจก็สามารถขอไปทดลองใช้ฟรีได้เลย30วันนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอให้ทุกคนโชคดีสวัสดีค่ะ